ค่ะเด็กๆพบกับครูเก๋นะคะ วันนี้ครูเก๋มาในหมวดประสาทรับรู้นะคะวันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆมาทำอะไรเอ่ย อ่าวันนี้ครูเก๋มีใบไม้ค่ะเราจะมาเรียนรู้ใบไม้กันนะคะเด็กๆรูปแบบของใบไม้นะคะ ซึ่งใบไม้ของเรานั้น ทั่วโลกของเรานะคะจะมีทั้งหมดสิบแปดรูปแบบอ่าแต่ครูเก๋จะนำรูปแบบใดมาให้ดูนั้นเดี๋ยวเราไปไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆอ่าเรามาดูชนิดที่หนึ่งกันเลยค่ะเด็กๆอ่าใบนี้เลยเห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นความยาวของใบไม้นะคะ มีแหลมๆข้างบนด้วยเห็นไหมคะ อ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขอบใบก็จะมีความเรียวนะคะเด็กๆอันนี้นะคะ เขาเรียกว่า รูปใบหอกนะคะเด็กๆรูปใบหอกนะคะ วันนี้เราเรียนชนิดของใบนะคะเด็กๆรูปใบหอกนะคะ อ่าต่อไปค่ะชนิดต่อไปครูเกศจะนำอะไรมาคะลูก ว้าวใบนี้ใหญ่มากเลยค่ะเด็กๆใหญ่ไหมคะ ใหญ่กว่าหน้าครูเก๋นะคะลูกอ่า อันนี้ก็คือ เด็กๆจะสังเกตดูไหมคะมีอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆมีความโค้งแล้วก็มีปลายแหลม โค้งสองร่องค่ะเด็กๆอ่า อันนี้เขาเรียกว่า รูปใบหัวใจนะคะหรือรูปหัวใจนั่นเองนะคะ ใบไม้ รูปหัวใจนะคะเด็กๆอ่า เรามาดูด้านหลังของเขานะคะ ด้านหลังของเขาเช่นกันนะคะจะมีสีอ่อนกว่าด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นสีที่แก่กว่าใช่ไหมคะลูก แล้วก็จะมีเส้นใบเห็นไหมคะ มีก้านใบ อ่าเห็นได้ชัดเจนมากเลยค่ะเด็กๆอันนี้คือ รูปใบหัวใจนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ อ่าอันนี้เลยเด็กๆคะ มีความสีสวยนะคะเป็นสีชมพูจุดๆอ่านะคะ มีเส้นใบที่สวยงามมากเลยนะคะเด็กๆแล้วก็มีลายที่ใบไม้มีสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะสีชมพูและสีเขียวปะปนกันไปนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขานะคะเด็กๆก็จะมีก้านใบที่ชัดเจนมากเลยนะคะแล้วก็จะมีเส้นใบโอ้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า รูปไข่กลับนะคะเด็กๆรูปไข่กลับนะคะเด็กๆใบไม้รูปไข่กลับนั่นเองนะคะ อ่าครูกิจจะวางไว้ตรงนี้นะคะลูก เปรียบเทียบกันดูนะคะเห็นไหมคะว่า มีความเล็กความใหญ่แล้วก็ความใหญ่ประมาณกลางๆนะคะ อ่ะ เด็กๆคะ เด็กๆช่วยครูเก๋ดูไหมได้ไหมเอ่ยว่าอ่าเด็กๆลองชี้สิคะ รูปไหนคือรูปใบหอกคะเด็กๆ เด็กๆชี้ที่รูปใบหอกได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ รูปใบหอกค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคะ เด็กๆ อ่าลองชี้ที่รูปหัวใจได้ไหมคะ นี่ค่ะใช่แล้ว รูปหัวใจนะคะ เอ๊ะเด็กๆลองชี้ที่รูปไข่กลับได้ไหมคะ นี่ค่ะรูปไข่กลับนะคะเด็กๆอ่ะ เดี๋ยวครูเก๋ลองคละดูนะคะ แล้วให้เด็กๆลองชี้ใหม่ได้ไหมเอ่ย อ่า เด็กๆคะ เด็กๆลองมองไปที่รูปหัวใจแล้วชี้ได้ไหมคะลูก ใช่ค่ะอันนี้เลยนะคะลูก เอ๊ะ รูปใบหอกเขาอยู่ตรงไหนคะเด็กๆลองชี้ครูเก๋ดูได้ไหมคะ นี่ค่ะอ่า แล้วรูปไข่กลับล่ะคะ อ่ะอันนี้เลยใช่แล้วค่ะ ครูเก๋จะสลับนะคะอืม แล้วให้เด็กๆบอกครูเก๋ได้ไหมคะว่า รูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆอ่าใช่แล้วค่ะถูกต้องเลยนะคะ รูปไข่กลับนั่นเองนะคะแล้วอันนี้ล่ะคะรูปอะไรคะเด็กๆไปนี่รูปอะไรคะ ชื่อ ใช่แล้วค่ะรูปหัวใจนะคะ อันนี้รูปอะไรคะเด็กๆรูปใบหอกนะคะอ่านะคะ วันนี้เราก็เรียนรูปทรงชื่อรูปทรงของใบไม้นะคะแต่ครูเก๋จะไม่เรียนชื่อว่าต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ เราเรียนเฉพาะรูปทรงของเขา ค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์นี้นะคะก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้รูปแบบของใบไม้ต่างๆนะคะ เอ่อซึ่งเป็นใบไม้ที่อยู่ในทั่วโลกของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีหลายรูปแบบแต่เป็นรูปแบบที่ครูเก๋ยกมาให้นะคะเด็กๆก็ลองไปสำรวจดูที่บ้านนะคะว่ามีรูป ใบไม้รูปแบบใดบ้างนะคะ ค่ะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ